เรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ทันที ถ้าไม่มีความอดทน แค่แก้วแตกใบเดียว หมายถึงหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไป ค่าของมันแพงเหลือเกิน แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ใกล้ชิดกับคนมานาน พอๆกับสุนัขเลยทีเดียว สาเหตุที่คนเรานิยมเลี้ยงแมวก็เนื่องจากว่า แมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด และยังช่วยจับหนูได้อีกด้วย รูปร่างหน้าตาของแมวก็น่ารัก แถมมันยังประจบเจ้านายเก่งไม่แพ้สุนัขเลยทีเดียว คนเรานั้นมีนิสัยที่ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นปลาเงิน ปลาทอง หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าก็เถอะ ซึ่งบางคนก็เลี้ยง เนื่องจากว่าต้องการที่จะศึกษาดูชีวิตความเป็นอยู่ และการปรับตัวของสัตว์ สำหรับสัตว์ที่สามารถทำตัวเข้ากับมนุษย์ และใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด ก็เห็นจะเป็นแมวกับสุนัข ความยุ่งยากในการเลี้ยงสัตว์จำพวกนี้ คือมันชอบออกไปหากินนอกบ้าน เมื่อเราไม่ล่ามมันไว้ดีๆ หรือว่าไม่มีเวลาที่จะให้ความใกล้ชิดกับมัน และมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของก็ได้ ถ้าหากมันเกิดออกไปกัดชาวบ้าน ที่เดินอยู่ตามถนน สำหรับแมวนั้นก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่ายังมีข่าวที่แปลก คือว่าเจ้าของแมวกำลังเรียกแมวที่เลี้ยงไว้กินข้าวอยู่ เกิดมีเพื่อนบ้านเดินผ่านมา เข้าใจผิดคิดว่าตน จนเกิดมีเรื่องมีราวกัน และเสียชีวิต ต้องร้อนถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรามาติดตามเรื่องนี้พร้อมกันที่นี่ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขณะที่นางเรนูอายุ สามสิบหก ปี ผู้มีนิวาสถานอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซอย สิบเก้า ถนนพิบูลละเอียด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมากำลังให้อาหารแมวอยู่ที่บ้านของตนเองนั้น เอามากินข้าวเร็ว เหมียวเหมียวนางเรนูกำลังเรียกแมวที่อยู่บริเวณนอกชานบ้าน มาทางนี้เร็ว กินข้าววะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมา เดี๋ยวแม่เหยียบซะหรอก ในขณะที่นางเรนูกำลังเรียกแมว และด่าด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เนื่องจากว่าเจ้าแมวตัวนั้น มันไม่ยอมออกมากินข้าว และในขณะเดียวกันนั้นเอง นางสำเภาอายุ สามสิบสี่ ปี เพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยใกล้เคียง ได้เดินผ่านมาได้ยินคำว่า เดี๋ยวไม่เหยียบน้ำแลบพอดี ซึ่งทำให้นางสำเภาเกิดความเข้าใจผิดทันที จึงได้เอ่ยปากโต้ตอบไปในทันที แน่จริงก็ลองมาเหยียบดูสิ นางสำเภาก็ว่าไปนั่น อะไรกันแม่สำเภา นี่ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยนะ เอ้า แล้วใครล่ะพูดขึ้นที่ว่าจะเหยียบน่ะหมาหรือคนพูดวะ นางสำเภาเริ่มเล่นสำนวน ก็จะมีใครพูดล่ะก็ฉันเองนี่แหละพูดแต่ว่าฉันไม่ได้ว่าแม่สำเภานี่นางเรนูบอก ไม่ได้ว่าได้ยังไง ก็ฉันเดินผ่านมาแกก็พูด และถ้าฉันไม่เดินผ่านมาแกก็คงไม่พูดหรอกจริงไหมอย่างนี้แกเจตนาที่จะด่าฉันดีว่า จะเอายังไงก็ว่ามาเลย นางสำเภาเริ่มออกเสียงดังขึ้น จะว่ายังไงล่ะฉันยังไม่ได้ด่าว่าอะไรนี่ แกคิดของแกไปเองนี่ หรือว่าแกจะมาหาเรื่องก็ย่อมได้ ถ้าจะมาหาเรื่องแล้วก็มาเลย เองจะเอายังไงกับข้าวะ นางเรนูเริ่มจะระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เนื่องจากว่าถูกนางสำเภาตอบว่าทั้งๆที่ตนเองก็ไม่ผิดเมื่อพูดเสร็จ นางเรนูก็เดินลงจากบ้านมาหานางสำเภาที่ยืนรออยู่ข้างล่างทันทีเมื่อนางสำเภา เห็นว่านางเรนูเดินลงมาหาตนเอง และเข้าใจว่า นางเรนูต้องลงมาเล่นงานตนเองอย่างแน่นอน นางสำเภาจึงได้ถอยออกมาสองก้าวเพื่อที่จะได้ตั้งหลัก มาเลย เอ็งแน่จริงก็เข้ามาสิโว้ย นางสำเภาเริ่มส่งเสียงดังขึ้น แกก็จะเอายังไงกันแน่ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ชอบไม่เกิดขึ้น นางเรนูเดินตรงเข้าไปหานางสำเภา แต่ยังไม่ได้แสดงเจตนาที่จะเข้าทำร้ายร่างกาย เพียงแต่ต้องการที่จะเข้ามาคุยใกล้ๆเท่านั้นเอง จากเสียงที่ทะเลาะกันดังลั่น ทำให้นายทองหล่ออายุ สี่สิบเก้า ปีซึ่งไม่สบายนอนอยู่บนบ้านของนางเรนู ได้ยันกายลุกขึ้นมาดูเนื่องจากเห็นว่า เรื่องมันชักลุกลามไปใหญ่โต พอพอเลิกกันทีเหอะแม่สำเภาก็นางเรนูไม่ได้ว่าแกหรอกมันด่าแมวมันน่ะ นายทองหล่อพูดกับนางสำเภา เพื่อที่ต้องการจะยุติเรื่องซะแต่ว่านางสำเภาตอนนี้ไม่สนใจใครแล้ว เลยด่าหมดทั้งนายทองหล่อและนางเรนู พวกเองไม่ต้องมาพูดดีหรอก เองเรียกหมาเรียกแมว ทำไมไม่เรียกตอนที่ข้าไม่เดินมา พวกเองทำไมด่าตอนที่ข้ามาล่ะ อย่างนี้เองอยากด่าข้านะสิ แน่จริงทำไมไม่ด่าตรงตัวล่ะ แล้วยังมีหน้ามาพูดดีอีก ไอ้ทองหล่อเองอย่ามายุ่งนักเลย นางสำเภาพูดว่าในทองหล่อ ที่แส่เข้ามาอีกคน จากเสียงที่ดังลั่นทำให้นายวสันต์อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งมีอาชีพเลี้ยงหมาอยู่ที่คอกแห่งหนึ่ง และเป็นสามีของนางสำเภา ได้เดินออกมาดูและพบว่าเมียของตนกำลังทะเลาะอยู่กับนางเรนูที่หน้าบ้าน และเมียตัวเองยืนอยู่คนเดียว โดยที่นางฝ่ายเรนูนั้น ได้มีนายทองหล่ออยู่ด้วย จึงได้คว้าเอาเตาถ่านออกมาเพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธ พร้อมกับรีบเดินเข้ามาหาเมียตัวเองซึ่งยืนทะเลาะกันอยู่ทันทีมีเรื่องอะไรกันแม่สำเภานายสายันเมื่อเดินออกมาก็ถามนางสำเภาเมียรักทันที มันด่าฉันนะพี่ ฉันไม่ยอมนะต้องเอาเรื่องมันให้ได้ มันเข้าข้างทั้งนั้นฉันไม่ยอม นางสำเภาบอกกับนายสายัน และเหลือบไปเห็นเตาถ่านที่สามีถือมาจึงได้พูดขึ้นว่า เอามาทำไมนี่มันเตานะ นางสำเภาถามสามีตัวเอง ก็เอามาฟาดหัวมันเลยสินายสายันพูดบอกกับเมีย ไม่ต้องหรอกเสียของหมดเอาไปเก็บเดี๋ยวฉันหาให้ นางสำเภาพูดกับสามี แล้วก็เดินไปหาไม้มาให้นายสายัน เอาเอานี่แหละฟาดมันเลย วันนี้ลุยกับมันสักวัน จะได้รู้เสียบ้างว่าอย่ามายุ่งกับเราเล่นมาเลยนะพี่ นางสำเภารีบยุสามีทันที ในขณะเดียวกันนางเตือนใจอายุห้าสิบเอ็ดปี ซึ่งเป็นพี่สาวของนายทองหล่อ เห็นว่าเรื่องชักจะไม่ดีแน่จึงเดินออกมาดึงนายทองหล่อ ซึ่งไม่สบายอยู่ออกมาเพราะเห็นว่านายสายันนั้นมีไม้อยู่ในมือ มานี่แกกลับขึ้นบ้านเสียเถอะเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวกันใหญ่โตหรอก นางเตือนใจ ยังไม่ทันที่จะดึงมือของนายทองหล่อได้พ้น นายสายันก็รีบเดินตรงเข้ามาหานายทองหล่อ พร้อมกับหวดไม้ที่นำมาด้วยเข้าที่ศีรษะของนายทองหล่ออย่างแรง จนนายทองหล่อล้มลง และชักด้วยอาการที่เจ็บและอาการไข้เมื่อทุกคนเห็นว่านายทองหล่อล้มแน่นิ่ง ต่างก็ตกใจ โดยเฉพาะนายสายันผู้ที่ทำร้าย ตายแล้วนายทองหล่อ เป็นยังไงบ้างรีบพาไปหาหมอเร็ว นางเตือนใจรีบเรียกพวกญาติที่อยู่ในบริเวณพานายทองหล่อส่งที่โรงพยาบาล เมื่อเดินทางไปถึงโรงพยาบาล ให้แพทย์รักษาเย็บบาดแผลให้เบื้องต้นจากนั้นจึงได้ส่งไปเอ็กซเรย์ตรวจดูแล้วบอกว่าไม่เป็นไร จัดยาแก้ปวดและยาแก้อักเสบให้นายทองหล่อเพื่อนำกลับไปกินที่บ้านพร้อมบอกว่า หากมีอาการซึมหรือเหงาหงอยก็ให้รีบพาคนเจ็บมาหาหมอเลย เมื่อกลับมาถึงที่บ้านนายทองหล่อก็เข้านอนชั่วครู่ทางญาติก็ได้ยินเสียงโครมคราม เข้าไปดูจึงพบว่า นายทองหล่ออาการหนักจึงได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลมหาราชแต่ทว่านายทองหล่อได้สิ้นใจตายระหว่างทางขณะนำส่งโรงพยาบาลเสียก่อน และในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าควบคุมตัวนายสายันและนางสำเภาได้ ระหว่างที่กำลังเตรียมการจะหลบหนี ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี เนื่องจากว่าเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกเกษมศักดิ์หะชนีร้อยเวรสภ.เมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกตีสาหัสนำมาส่งที่โรงพยาบาลมหาราช แต่ถึงแก่ความตายระหว่างทางเสียก่อน จึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุพันธ์ประเสริฐสมสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทปราโมทเอี่ยมทัศน์สารวัตรสอบสวน ไปสอบสวนชันสูตรพลิกศพ ทราบชื่อผู้ตายคือนายทองหล่ออายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นราษฎรอยู่ในซอย สิบเก้า ถนนพิบูลละเอียดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ถูกตีที่ศีรษะข้างขวาแตก และได้ถึงแก่ความตายในเวลาต่อมาเนื่องจากสาเหตุที่นางเรนูได้ด่าว่าแมวที่ตนเลี้ยงไว้เพื่อให้แมวมากินข้าว และนางสำเภาเดินมาได้ยินจนกระทั่งเข้าใจผิดกัน จนมีเรื่องกัน แล้วลุกลามใหญ่โต จนกระทั่งนายสายันซึ่งเป็นสามีของนางสำเภาได้ใช้ไม้ตีนายทองหล่อซึ่งป่วยอยู่จนถึงแก่ความตาย นับว่าเรื่องนี้เกิดจากความที่ไม่เข้าใจกันอย่างช่วยไม่ได้ เนื่องจากว่าต่างฝ่ายก็เอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ จนเรื่องที่เล็กนิดเดียว กลายเป็นเรื่องใหญ่จนได้ นับว่าเรื่องนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย ครับ และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ